เราก็จะเห็นว่าเราสามารถเช็คได้เลยนะครับว่าแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยแอปพลิเคชันไหนเข้าถึงในส่วนไหนของเครื่องบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คสิทธิ์การเข้าถึงของแอปพลิเคชันต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไปดูกันเลยครับ และนี่คือแอปพลิเคชันที่นายตึงหนืดใช้ในการเช็คนะครับว่าแอปพลิเคชันอะไรในเครื่องขอเข้าถึงข้อมูลในส่วนไหนบ้างนะครับและพอเราเช็คแล้วพบว่าแอปไหนเนี่ยมันเข้าถึงข้อมูลส่วนต่างๆเยอะเกินไปผิดปกติเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปปิดสิทธิ์ได้ทีหลังนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Permission Pilot ตัวนี้ได้ใน Google Play Store หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยการใช้งานมันง่ายมากๆครับเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลย เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับมันจะอยู่ที่หน้านี้นะครับให้เรากดที่ปุ่ม Continue ด้านล่างนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราอยู่ในหน้าหลักของตัวแอปแล้วนะครับเราจะอยู่ในหัวข้อแอปนะครับมันจะแสดงผลแอปพลิเคชันทั้งหมดในเครื่องของเราเลยนะครับแล้วจะบอกอย่างละเอียดเลยครับว่าแอปพลิเคชันไหนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลในส่วนไหนบ้างนะครับยกตัวอย่างในที่นี้นะครับแอปพลิเคชัน Facebook ก็จะเข้าถึงกล้องถึงไมค์ถึง จี พี เอส นะครับถึงบลูทูธแล้วก็เครือข่ายอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองนะครับและถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าแอปพลิเคชันไหนเนี่ยขอเข้าถึงส่วนต่างๆที่มันไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปปิดการอนุญาตได้นะครับยกตัวอย่างเป็นแอปพลิเคชัน Netflix นะครับผมไม่อยากให้มันเข้าถึงบลูทูธเลยนั่นเองนะครับเราก็เลือกเข้าไปในตัวแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้าข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับแล้วให้เราเข้าไปที่หัวข้อสิทธิ์หรือมือถือบางรุ่นเนี่ยอาจจะชื่อว่าการอนุญาตนั่นเองนะครับตรงนี้ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นว่าในหัวข้ออนุญาตเนี่ยมันมีการอนุญาตของอุปกรณ์ใกล้เคียงนะครับหรือว่าบลูทูธนั่นเองนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้ตัวแอปเข้าถึงบลูทูธเนี่ยเราก็เลือกเข้าไปที่หัวข้ออุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นหัวข้อไม่อนุญาตนะครับแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและเราสามารถกดย้อนกลับไปที่ตัวแอปนะครับเพื่อที่จะไปเช็คแอปพลิเคชันอื่นๆได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้ารู้สึกว่าแอปไหนเนี่ยมันเข้าถึงสิทธิ์ที่มันไม่จำเป็นเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปปิดได้ตามวิธีเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆกดติดตามกันแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดแชร์กดถูกใจคลิปนี้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ